โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัวไฟฉายติดปืนยี่ห้อ Surefire รุ่น M952V นะครับ ราคามือหนึ่ง 2,200 บาทนะครับ ไม่มีฐานให้นะครับ ตัวนี้ ผมบอกรายละเอียดก่อนนะครับ ว่าตัวนี้ทนแรง recoil ได้ก็คือสามารถติดกับปืนน่าจะประมาณ 556 ได้เลยนะครับถ้าไปติดลูกซองผมว่าน่าจะดับนะไม่ชัวร์นะครับ แต่ตามข้อมูลว่า ทนแรง recoil ได้ดีนะครับผม แล้วก็ระดับความสว่างเนี่ยคือ 400 ลูเมนนะครับผม เป็นไฟ 2 ระบบนะครับ มาตรฐานกันน้ำลึก IP7 กันน้ำลึก 1 เมตรได้นาน 30 นาทีนะครับนะ มาเปิดกล่องกันนะครับผม ตัวนี้ราคา 1,500 ค่าส่ง 50 รวมเป็น 1,000 กับอีก 550 บาทนะครับ เปิดกล่องมาก็มีตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็ตัวหางหนู แล้วก็ถ่านให้อีก 2 ก้อนนะครับ ถ่านเบิกใหม่นะครับ ท่านก็รู้ดีอยู่ว่าถ่านยี่ห้อนี้แพงมาก แต่ข้อดีคือแม่งให้ความสว่างที่โคตรสว่าง นะครับ นะวิธีการใส่ถ่านนะครับ ก็คือบิดเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้เป็นไฟแบบ 2 ระบบนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเปิดแบบนี้นะครับ ใส่ถ่านลงไปนะครับ จะเปิดตูดเปิดหัวได้หมดนะครับ กันน้ำลึกได้ 1 เมตรนะครับ 30 นาทีเขามีซีลยางหัวท้ายให้เลยนะครับนะก็คือกันไม่ให้มันดับนั่นเองนะครับผม วิธีการเปิดไฟฉายนะครับ เดี๋ยววิธีใช้หางหนูผมสอนทีเปิดไฟฉายคือกดตรงนี้เปิดนะครับผม ถ้าจะเปลี่ยนระบบนะครับ ให้ใช้วิธีการนะครับผม ยกตัวนี้ขึ้นแล้วบิด ไปเรื่อยๆแล้วก็ปุ๊บจะเป็นกระพริบนะครับ ถ้าท่านจะปิดกระพริบ ท่านก็ยกตัวนี้ขึ้น แล้วก็บิดกลับขวา แล้วก็บิดให้มันตรงล็อกจะเป็นธรรมดา นะครับ นะมาดูการใช้ตัวหางหนูนะครับ ตัวนี้มันมาพร้อมเซตนี้เลยนะครับ เสียบไป นะครับผม กดตัวนี้ กดตัวนี้ มันจะไม่สามารถค้างได้ ท่านจะให้มันไม่ให้มัน เขาจะให้มันกดค้างได้ต้องใช้วิธีการกดท้ายอย่างเดียวเท่านั้น นะครับ เพราะมันเป็นระบบของเขานะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ นะฮะเรียบร้อยนะครับผม และตัวนี้เป็นแบบขาปลดไวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาหางหนูออกก่อน เป็นขาปลดไวนะครับสำหรับราง 20 มิลนะครับ ก็สามารถจะยก เดี๋ยวนะกดขออภัยกดแล้วปลดแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไปบนรางให้มันตรงร่องนะ พอตรงร่องเสร็จปุ๊บเราก็พับเก็บ ปึ๊บแล้วก็ดันเข้าล็อกแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะโอเค ต่อไปเราก็ดูความสว่างกัน โอเคมานี้ก็มีไฟจากใน ตรงห้องข้างๆนะครับ ก็คือห้องที่ผมใช้ถ่ายคลิปนั่นแหละ นะครับผม มาดูนะครับ ผมจะเปิดอันนี้เป็นไฟหน้ากล้องผมนะครับกล้องโทรศัพท์นะผมจะเปิดให้ดูความสว่างนะครับ 400 ลูเมนนะครับ สว่างไหมนะครับเปลี่ยนระบบ นิดนึง ปึ๊บ เป็นไฟกระพริบนะครับถ้าเราจะปิดก็ แบบนี้ นะครับ ปึ๊บกดปิด โอเคไหมนะครับก็นั่นแหละโคตรสว่าง 400 ลูเมนก็ไม่แปลกใจครับราคามือหนึ่ง 2,200 นะครับเพราะมันทนแรง recoil ได้แล้วก็ความสว่างระดับนี้ผมบอกเลยว่าคุ้ม นะครับติดปืนจริงได้นะครับติดปืนคือถ้าติดปืนจริงได้บีบีกันรุ่นไหนมันก็ติดได้หมดแหละครับบอกเลย <laughs> นะฮะเดี๋ยวผมถอดถ่านออกก่อนเพราะเดี๋ยวแบตไหลนะครับผมลูกนี้ตัวนี้ 1,500 นะครับพร้อมถ่าน2ก้อนเลยนะครับถ่านก็ตกก้อนละ 150แล้วกันกลางๆนะครับเพราะมันแพงกว่านั้นอยู่แล้วนะครับแพงกว่านั้นนิดหน่อยนะครับก็2ก้อนก็300เข้าไปแล้วนะครับพร้อมถ่าน 1,500 นะครับค่าส่ง50นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับ ท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับแนะนำว่า ให้กดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับแล้วมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่ก็กดแอดมาได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ